พี่กู้ทำอะไร <laughs> พี่กู้ทำอะไร ระบายสีเหรอ ใช่เปล่า เช็ดยังไงให้เลอะกว่าเดิม ดูสิเช็ดยังไงเนี่ย อืม
เออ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 
จำเสียงงั้นคืออะไร ระบายยังอ่ะ อันนี้พัฒนาแล้วนะ มีระบายสีได้แล้วนะ ใช่เปล่า ว้า งานศิลป์ก็มา เออระบายเป็นรูปอะไรเช็ดมืออีกแล้ว ชอบจังเลยบีบสีเนี่ยชอบจัง
ชอบไหม
ชอบมาก บีบสีเนี่ยชอบมาก
ทำไมมันร้อนจังวะ
ชอบมาก ต้องหัวเราะแบบนั้นด้วยนะ ใช่ป่ะ ต้องหัวเราะแบบนั้นด้วยนะ อะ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 
มามา เอสเตา
อะไรนะ
เตา
เตา
เค
โอเค ไหน ขอดูรูปหน่อย
โอ้เตา เตาเตา
เต่าอะไร นะ
ไหน ได้เต่าแล้วเหรอ ไหนดูที่เต่าทองเป็นไง
เต่าทองที่มันซื้อมาไงป๋า
ไหนอะ แปลเต่าทองมาจากไหน จิตรกรน่ะ ดูความจิตรกรน่ะ รอดไหมเนี่ย อะไรลูก
เตา
เต่า
ชา
เต่าอยู่ในนั้นไหวเหรอ
ชา
ไหวไหม
ว้า
ไหวไหม
ว้า
ไหว
ไป
เช็ดมืออีกแล้ว
เค
เช็ด โอ้โหนั่นเหรอเต่าอ่ะ <laughs> ใช่ เดี๋ยวค่อยเช็ด
เค โอ้ยเต่า
ไหนโชว์ดิเอาเต่ามาโชว์ดิหยิบมาดูสิ
เนี่ย เจียว
นั่นมันเต่าทองนี่นา โอ้โหเต่าทองในถังสี
โอ้โอ้เดือ โอ้โอ้
โอเคแน่เหรอลูก
นี่
อะไรอ่ะ
ตอนนี้แล้ว เอ๊ะต่อ
เออเต่าจมหลายรอบแล้วนะ ไม่รอดแล้วมั้งลูก
ด้วย
รอดเปล่า ไม่รอด ว้ายเต่าตายแล้ว <laughs> ชอบไหม
ออกมา
ชอบไหม ผมเข้าตา เดี๋ยวต้องตัดผมหน่อยผมเข้าตาบอกว่าพัดลมมันพัดเข้าตาไงนะ
อีผมข้างๆมันใช่ไหม
ใช่
นี่ จีไอดี
ดูทำงานศิลปะต้องใช้เวลา อือหือเละเทะ เละเทะไหม ไม่เละเทะ
เค
โอเคไหม
เค
โอเค
เงิน โม หก หัว
โอ้โหบีบขนาดนั้นเลยเหรอลูก ฮะ ออกแรงบีบขนาดนั้นเลยเหรอ มือสั่นเลย
เ
ทะลักออกมาอีก เดี๋ยวไปเช็ดทีเดียว
เค
โอเค
โท
ไม่เน้นศิลปะนะเน้นศิลปะอย่างเดียวอะดูแล้วอะ
เป็นไงได้ไหม
เลอะเทอะ
ได้ไหม
ค่ะ
ไม่เทหมดติไม่เทหมดติป้าไปแค่ถามเทหมด
อือหือไม่หมดหรอกบีบทีหมดหลอดบีบทีหมดหลอดนะ
ตา
โอเคเต่าใส่ <laughs> ได้งานวันเนี้ย ได้งานทำความสะอาดบ้านแล้ว
พอติพอติบีบแล้วไม่ปิดฝาด้วยอ่ะ
Yeah.
เท่ไหม
นี่แท้
เท่
โอเค
เท่
เท่เท่
ตา
เต่า
ยาดาว ตึ้ง โน
บายบายก่อน
บ๊ายบาย